วันที่ 4 สิงหาคม 2565 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 55 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการเปิดกว้าง การฝึกฝนความอ่อนนุ่ม คือการฝึกให้มีความสงบสุข และอิสระเสรีที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้ว่าความอ่อนนุ่มที่เคยถูกความแข็งแกร่งเอาชนะได้ เป็นเพราะยังอ่อนนุ่มไม่พอ ในสิ่งที่เรียกว่าความอ่อนนุ่ม ยังมีส่วนประกอบของความแข็งแกร่งอยู่ ด้วยเหตุนี้ นี่จึงเป็นเพียงความแข็งแกร่งมาก เอาชนะความแข็งแกร่งน้อยเท่านั้น มิใช่ความแข็งแกร่งเอาชนะความอ่อนนุ่มอย่างแท้จริง การที่ความอ่อนนุ่มจะเอาชนะความแข็งแกร่งได้ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ต้องทำให้ความแข็งแกร่ง ไม่มีพื้นที่ใช้กำลัง แต่ความอ่อนต้องใช้พลังภายใน การที่จะบรรลุถึงความอ่อนนุ่มที่สุด ต้องการทักษะการฝึกฝนภายในที่เชี่ยวชาญและลึกซึ้งมาก ความนุ่มนวลยืดหยุ่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ เมื่อพบอุปสรรคไม่ท้อถอย ไปที่ใดย่อมได้ชัย ฉันรู้ว่าความอ่อนนุ่มมักเชื่อมโยงกับความอ่อนแอ อยู่ด้วยกันเสมอ นี่คือความมีคุณธรรมของเต๋าที่ยิ่งใหญ่ ในโลกมนุษย์ น้ำและอากาศ คือสิ่งที่อ่อนนุ่มที่สุด แต่มีพลานุภาพอันมหาศาลที่ไม่มีใครทัดเทียมได้ ทั้งยังสามารถต้านทานสิ่งที่แข็งที่สุดได้ น้ำมักไหลลงสู่ที่ต่ำ แต่เมื่ออ่อนนุ่มสามารถหล่อเลี้ยงสรรพสิ่งได้ เมื่อแข็งแกร่งสามารถทำลายให้พังพินาศไปได้อย่างง่ายดาย ส่วนอากาศนั้นไม่มีให้เห็นแม้แต่รูปลักษณ์ แต่สรรพสิ่งในจักรวาล ล้วนแต่ผู้มีลมหายใจนั้นเป็น ขาดลมหายใจนั้นตาย ผู้มีพลังชีวิตมาก เจริญรุ่งเรือง มีพลังชีวิตน้อยนั้นเสื่อมโทรม แล้วเราจะได้พลังชีวิตกันอย่างไร ต้องอ่อนโยนและตั้งใจจึงจะได้ ด้วยเหตุนี้ มีความอ่อนสุดๆ จึงจะสามารถได้พลังพื้นฐานของจักรวาล และประยุกต์ใช้ต้นทานเต๋าที่ยิ่งใหญ่ได้ นี่คือเหตุผลที่ความอ่อนสามารถเอาชนะความแข็งแกร่งได้ ฉันรู้ว่าความอ่อนนุ่มที่สุดสอดคล้องกับเต๋า แต่ความอ่อนนุ่มนี้มิใช่ความอ่อนแอที่ไร้กำลังและไร้ความสามารถ ความอ่อนนุ่มมีลักษณะยอมรับ ให้อภัย และลักษณะจัดให้รวมกันที่เข้มแข็งมาก ในสิ่งที่อ่อนนุ่มที่สุดได้สั่งสมพลังมหึมาที่ผู้คนมองไม่เห็นไว้ แม้จะเป็นสิ่งที่แข็งแกร่งที่สุด ก็ไม่อาจต้านทานได้ เช่นเดียวกับเต๋าที่อ่อนนุ่มที่สุด แต่สรรพสิ่งล้วนเกิดจากเต๋า และปฏิบัติตามเต๋า ความอ่อนนุ่มมีความสามารถที่ไม่มีช่องก็ผ่านได้ มีบทบาทที่อูเหวย แต่ไม่มีอะไรที่ไม่กระทำ การฝึกฝนความอ่อนนุ่ม คือการฝึกให้มีความสงบสุข และอิสระเสรีที่ยิ่งใหญ่ ฉันรู้ว่าเคล็ดลับในการฝึกฝนความอ่อนนุ่ม คือการเป็นความว่างเปล่า ความว่างเปล่านี้คือความรักฉันพี่ฉันน้อง ซื่อสัตย์และอ่อนน้อมถ่อมตน หากคนเราเปิดใจตนให้กว้าง ปล่อยวางยศถาบรรดาศักดิ์ ชื่อเสียง และการได้เสีย กลายเป็นความว่างเปล่าที่กว้างใหญ่ไพศาล เมื่อนั้นทรัพยากรในจักรวาลจะหลั่งไหลสู่เขาอย่างต่อเนื่อง หมายความว่าบรรดาผู้คนและทรัพยากรจะหลั่งไหลสู่เขา ไม่ว่าเขาจะไปยังที่ใด ความรักจะคอยดูแลเอาใจใส่เขาตลอดไป พลังของมนุษย์มีสัดส่วนตามการปล่อยวาง เมื่อเราเลือกที่จะปล่อยสองมือให้ว่างเปล่า แล้วใครจะมาแย่งชิงอะไรไปจากมือเราได้เล่า อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 4 สิงหาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1642